มาเรื่องคุณครูกันบ้าง
ค่ะ
คุณครูเนี่ยเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะแต่ทีนี้ฮะทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ อืม
คุณครูทำอะไรเพื่อเธอไปดูกันนะฮะ
ค่ะ
ว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะปวดทำไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อให้เราไม่รู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหากับพวกเธอทำเป็น
โอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
น้องๆน้อง
เด็กๆหรือว่าคุณครู คือทั้งเด็กๆก็น่ารักคือเด็กๆก็เต้นกันอยู่บนเวทีเนี่ยนะฮะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยคือโคโรกราฟ
<laughs> ทั้งคู่ ค่ะ โอ้
แน
โอ้โฮเรียก
่ ถ้าศัพท์ของนักเต้นเนี่ยโคโรกราฟ
<laughs> เรียกชื่ออินเตอร์มาก Choreograph
ออกแบบออกแบบท่าเต้นแล้วแล้วก็ยังต้องมาเต้นให้เด็กๆดูกันด้วย
<chuckles> โอ้นี่ๆค่ะ
เด็กๆอุ้ยนี่น้องคนเมื่อกี้สะบัดหัวเต็มที่เลย
หนู
น้องๆก็จ้องมองไปด้านล่าง
ค่ะ
ครูทำท่าไหนหนูก็จะทำท่าตามเออ
อ๋อ
แต่ว่าเด็กๆกับครูเนี่ยคือต้องมีสติมากนะคุณ
ทำไมคะ?
คุณเคยเต้นอยู่บนเวทีไหม
เคยเต้น
และคุณครูชูมือขวาแต่จริงๆเด็กต้องชูมือขวาเหมือนคุณครูใช่ไหมแต่มันมองภาพกลับกันไง
อา อ้าวมือซ้าย
ก็ชูมืออีกด้านพอครูไปทางนู้นเด็กก็ไปทางนี้ ต้องมีเด็กบางคนสับสน
โอ้ อาจจะเป็นดิฉันแหละตอนเด็ก ๆ นะ หนึ่งในนั้น ตอนเด็ก ๆ อะดิฉันใช้วิ วิ วิธีการเป่านกหวีดเปลี่ยนท่าเอา นะคะ
อะไรนะ
ไม่มีหรอก ห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีค่ะ เป่านกหวีดเถอะครู
เอาเหรอ
หนูจำไม่ได้หรอกค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด อะค่ะ
นับไม่พร้อมเพื่อน
นับไม่พอ
คือเพื่อนไปละเพื่อนไปแปดละหนูยังอยู่หกอยู่เลย
เป่านกหวีด ใช่ค่ะ เป่านกหวีดเถอะ แล้วหนูจะเปลี่ยนท่านะคะอาฝากคุณครูเป็นอีกหนึ่งวิธีก็ได้นะ
เออ น่ารักดีนะฮะเป็นภาพที่คนเอามาลงบอกว่าโหเด็กๆก็น่ารักคุณครูก็น่ารักขอบคุณคลิป
ค่ะ
TikTok นะฮะจากไอเมมีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ